คำสั่งง่ายๆเว้ยเล่นให้เหมือนบ้านตัวเองแค่นั้นแหละ ไม่ต้องงงว่าทำอะไรได้ทำ
บ้านหลังนี้เราได้มาเหนื่อยด้วยดิ
อย่าบับนะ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 
คิดว่าเป็นบ้านของเรา
มากันมากันเป็นแถวเลย
โอ้ยมาหมดมาเต็มเลย
ไหนอยู่ไหนกูอยากเห็นน่ะ
บอลซัมเบ้จัด
อย่าบับนะ
เอางี้ตามแผนสกอตไปบอกเขาว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน
Welcome to my home
ไปบ้านไปดีพี่ไปดี
พี่เปาเขาเขาถามพี่เปาเขาถามพี่เปาว่าอันนี้จองบ้านเหรอครับ
พี่เปาพี่คุยกับเขาได้ดิเขาด่า
พี่เปาพี่เปาพี่ออยบอกเลย Welcome to my home เอส เอ็ม ดี
ไม่เจรจาก่อนเหรอหรือว่าไงเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เอ็ม ดี ลงบ้าน
อย่าลงอย่าลงไปอย่าลงไปนี่นี่ออกมา
โกโก้
Welcome to
นี่เออเออนี่เออไปหน้าบ้านเออนี่
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่เปาพี่เปาทางนี้
โชว์โชว์โชว์ไปโชว์ไป
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮียพี่เปายังร้อง
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบักตัวบักยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วไม่เหรอ
โชว์ไปโชว์ไป
ยิงแล้ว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 
ว่าเดี๋ยวตกลงไปแน่เลยพี่บอสก้มก้มลง
กลับมาเซตตำแหน่ง
พี่บอสแหละ
เซตกลับมาเซตกลับมาเซต
ได้ไงวะ
เขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะ
ที่เป็นฝูงเลย
Come to my home
เขายิงลูกกระจกไอ้เหี้ย
เขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะ
นี่ขึ้นเลยโลกของฉันไม่นาน
เต็มเลย
ไอ้ส่งส่งรถตำรวจส่งรถตำรวจ
Welcome to my home
ส่งส่งจีให้ตำรวจส่งจีให้ตำรวจ
ส่ง
ให้ตำรวจเร็วเร็วเร็ว
บอกบ้านโดนบุก
ส่งส่ง
ส่งแล้วพี่ส่งแล้วพี่ส่งแล้วส่งแล้ว
เดินบุกลุกบ้านเดินบุก
ใครก็ไม่รู้ยืนอยู่หน้าบ้านค่ะ
โลกของฉันมันอาจไม่สวยมันคน
จะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น
บอกว่าบอกว่าเขามา
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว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 ไหวเว้ยไหวไหวพี่เราสู้ได้เว้ย
ใครติดจิ้งจกจากไหน
ช่วยด้วยครับคุณตำรวจ
ค่อยเล่น
อย่าบับนะอย่าบับนะอย่าบับนะบอกเขากันอย่าบับนะอย่าบับนะ
ยอดตัวดีสุด
ใครโดนอ่ะ
ไม่เขาจิบเขาจิบตัวบักตัวบัก
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
เขาเข้าเขาเข้าหลังขวานะเขาเข้าแล้วนะเขาเข้าแล้ว
มันเงียบมันเงียบแปลกๆว่ะ
เซอร์ไพรส์ไง
แล้วมาแล้วมา
ได้ยินเปล่า
ไม่เขาไล่ตัดยางแล้วนะเขาไล่ตัดยางเขาเขาเขาระเบิด
เผารถเผารถเผารถอยู่หลังขวานะอยู่หลังขวา
เขาตัดทรัพยากร
สวยแล้ว
อะไรเดี๋ยวอุ้มก็ได้
ไม่ต้องยอมเผาก็โดดเลยดิ
ลงเลลงเลลายน้ำ
เอาที่สายฟ้าถ้าเขาเผาเราก็โดดเข้าประตูฝั่งตรงข้ามนะ
ลายน้ำปาจิโกะ
ระวังด้วยนะชั้นล่าง
อย่าเล่นตรงนี้ดูตาไปเล่นที่อื่น
เล่นที่เดียวกันเยอะนะ
หลวดมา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 
ขอ
เผาเผารถได้ผิดไหมวะ
อีกคนนึง
ไม่เป็นไรให้ตำรวจเขาเวข้างนอกไปครับให้ตำรวจ
มีข้อหาทำลายทรัพย์สินไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาระเบิดรถเราแล้วตำรวจน่าจะช่วยได้
ไม่มีอะไรพี่คนหนอกคนไม่มีพี่ไม่มี
ตามวางเพลิงโลวัน
กูแบบกูรู้ว่าสงคราม
รถผมแตกสลายไปเลยฮะ
อุ้ยรัสเซียบุกรัสเซียบุก
ไม่เป็นไร
กดทัน
ใจกูแตกสลายไปเลยล้านชิ้นเลยฮะมึง
ไอ้เหี้ยบอมมันมี
มันเข้าได้พี่เกียร์เข้าได้มันปิดหลังเข้าได้บ้านอ่ะมันเข้าได้
คนนี้ยังมีอีกไหม
มาแล้วโกโก้เกลือเกลือเกลือ
ระวังตกเอาเอา
อ่ะเนี่ยนินจา
อย่าเครียดอย่าเครียดเล่นให้เหมือนบ้านเราแค่นั้น
ได้ได้ได้ welcome home ครับ welcome home welcome home
ทางซ้ายนิดนึง
รู้สึกได้ถึง
คำสั่งไม่มีอะไรมากเล่นให้เหมือนบ้านเราแค่นั้น
ใช่บ้านเรา
เข้าไม่ได้
my home my home my home
กูกลัว
เราเป็นแก๊งแรก
อย่างนั้นเข้าอย่างนั้นไม่เข้าเข้ายากหน่อย
เปิดซิงไง
เนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยเห็นนะ
ก็รถชนเนี่ยเออขึ้นมาชนได้มันรถ
เฮ้ยพี่บินพี่เอาเอารถชนหน่อยพี่เอารถชนทะลุหน่อย
ไม่ต่อไปถ้าเรามีมอไซค์แล้วก็มอไซค์ขึ้นมาตรงนี้ได้นะ
เอามาทำอะไรลุง
บางประตู
ว้าย
หาตัว
ไม่มีรับหน้าด้วยวะ
รู้หมด
อยากมีรับหน้าเลย เฮียเขาขับรถเข้าบ้านไม่ได้ได้ยินเสียงรถอะ
อุ้ยใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไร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 
มาแล้วนะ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 เข้ามาแล้ว
เขามาแล้ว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 
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
ใจเย็นเว้ยเล่นให้เหมือนบ้านเรา
คติเดิม
บ้านเราก็เหมือนบ้านเขา
บ้านเราก็เหมือนบ้านเรา
ตีคนข้างล่าง
Welcome to my home
ไม้ขี้ง่าย
ไปบ้านเราก็คือบ้านเราเว้ย
ใจเย็นครับพี่
Welcome to my home ครับพี่
น่ากลัวจัดเลย
ไอ้บามาแล้วไอ้บามาแล้วไอ้บามาแล้ว
ไปแล้ว
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะใจเย็นครับ
พี่เอาทำไมเราเฮ้ยทำไมเรา
ไม่ต้องใช้ปืนไม่ต้องใช้ครับใจเย็นครับ
ไม่ต้องใช้
หาวิธีเดี๋ยวชุบเพื่อนด้วยหาวิธีชุบ
บ้านเราไอ้นี่ข้างหลังเข้า
มาใจเย็นมา
เพื่อนระวังเพื่อน
เล่นให้เหมือนบ้านเรา
เหี้ยหมู
ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีปูนฝั่งนู้นมีปูนไปดันลงไปไป
เย็ดแม่เอ้ยไอ้เหี้ย
ข้างล่างมัน
ตัวเป็ดไอ้สัตว์
มีปืนฝั่งนู้นมีปืนเอ้ยปืน
ไม่หยิบอาวุธเลย
เอาปืนเอาปืน
ตายพี่ตายชุบพิธีอยู่กัน
ลุง
จริงๆไม่น่ามาเล่นบ้านเลยเนาะไอ้เหี้ย
อะไรอยู่อยู่
กูรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้
มึงรีบปล้นนะบอกข้างบนด้วยอย่าเพิ่งรีบปล้น
มึงอย่าเพิ่งเรียกปล้นกันนะ
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยผมไม่เห็นตัวลุงลุงไม่เห็นตัวลุงไม่เห็นตัว
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นตัว ผมมองไม่ไม่ไม่ตัวที่ใครเมื่อกี้ปั๊มเพนที่ถือเพนเมื่อกี้ไม่เห็นตัว
เฮ้ยข้างล่างตัวนึงตามกูมา
ไม่ต้องแยกเลยนะ
ข้างล่างข้างล่างตัวนึงไอ้แซมมา
ตกเปี้ยวเปี้ยวไอ้เฮียจะตกก็ตกลงไปดิไอ้สัตว์เฮีย
ตะลือตกไปยัง
ตะลือยังไม่ตกตะลือนอนอยู่ไอ้เฮีย
ไอ้ชิประวังโดนเพื่อนนะ
หลังเข้าหลัง
อ่ะหลังมึง
ครับพี่
ชูพี่ชูพี่หลงคนหนึ่งอะพี่
วิ่งเลยพึ่งรีบปล้นดิ
ชั้นไหนวะพี่อยู่ชั้นไหนกันวะ
ปล้นไปแล้วปล้นไปแล้วพี่ปล้นเลยปะปล้นแล้วอ่ะ
ปล้น
เอ้าใครจกไปอ่ะ
ใครจกอ่ะใครจกเลยถ้ามันจะจกจกเลยจกเลยถ้ามันจกเลยจกเร็วๆตำรวจมาแล้ว
ก็จกแล้ว
จกเลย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 เชี่ยไอ้สัตว์มึงจกศพนี้ไปไหมจกจกศพนี้ไปปะ
อ๋อหมอมาหมอมา
repair kit คือเหี้ยอะไรวะ repair kit
อ๋อ
ก็กล่องซ่อมนะพี่
ทำไมกล่องซ่อมหน้าตาไม่เหมือนของเราเลยวะ
มันมีกล่องซ่อม
กล่องค้าหรือเปล่าพี่
ไอ้เฮียเราพวกเราวิ่งเข้าไปโดนโดนตีตายเรื่อยๆเลยไอ้เฮีย
ปล้นเลยปล้นเลยมันน้องมันกดกดพลาดปล้นไปแล้วปล้นให้หมดเลยปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
มีตำรวจหมอมีหมอ
ปล้นให้หมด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 มึงเช็คด้วยทีละศพอะศพไหนปล้นแล้วมึงเอาไปไว้หลังบ้านเลยมึงจะไม่งงแต่ศพไหนปล้นแล้วมึงเอาลงมาสิลงไว้หลังบ้านเลย
เฮ้ยบัตรโอนรถนี่ปล้นได้หรอวะ
ไม่ไม่ได้ตรงนี้
ปล้นได้พี่พี่เปรมปล้นมาปล้นได้ปล้นได้
ได้ใช่ไหม
ไม่ของในร้านนี่มันไม่เกี่ยว
เฮ้ยเอารถไอ้ใครจะอุ้มไปทิ้งน้ำอ่ะมึงเอารถเอารถไป standby ข้างบ้านแล้วไปอุ้มทิ้งน้ำทิ้งเข่าไปเดี๋ยวให้เขากระจายกัน
นุกไปเอามานุก
เอียดแล้วสิมาดิไอ้พวกไอ้โจอ่ะ
ว้าเล่นในเหมือนในบ้านตาในบ้านเด้อ
สภาพกู
ไ
อ้นอนมะ
ไอ้โจอ่ะไอ้โจไอ้โจไอ้พรอ่ะไอ้พรมา
มึงเอาใครมา
พี่โชบาก้าตายอยู่ใช่ปะบาก้านอนสลบอยู่อะพี่โชถามว่าบาร์มีคนชุบยังได้บาร์จะตอบยังไงวะ
ฟ้าหมอไล่เราไม่ได้อะไรเนี่ย
เหี้ยถาม
ผมขับตามเออใกล้ๆหรือไกลๆดีวะถ้าเราถ้าเราไกลคนอื่นก็จะไกลแต่ถ้าเราใกล้ก็จะไม่มีใครใกล้ขำแล้ว
เท่าเกินสูสี <laughs> เอาเฮียอะไรไปสูสีกูถามจริงไอ้สัตว์เจ็ดแน่
น้ำไหม
โจนาธานเมื่อกี้กี่คิวเหรอขอถามขอทราบ
ครับพี่
กี่กี่คิว
สูตรครับพี่
ว้า
เมื่อกี้ว่าจะเล่นไม้บ้าแต่ว่าเผื่อไปหยิบมีด
เจ็ดมั้ง
ยอมยอมพี่คน
กูเห็นเสียงอหลงอ่ะอ๋อ
แต่พี่หลงนี่คือแบบ
ก็พี่หลงแบบเปิดไปสองใช่ป่ะผมต่ออีกเจ็ดเลย
มึงเอาเขาหมดเลย
มียับยับเออจังหวะ
ที่หลังก็ไม่น่าต้องมีพวกกูในแก๊งหรอกมั้ง
แก๊งเขายี่สิบเก้าคนนะพี่
ยับมีมียับมียับจัด
ไปไปไอ้นี่หน่อยนะ
อ่ะหนูไปยันเรือนะนะรอด้วย
ไปทำเหี้ยอะไรล่ะไกลไป
มันห่อห่อเฉยๆใช่ปะ
ทิ้ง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 เออไหวนิดนึงแล้วทิ้งพอแล้ว พอแล้วทิ้งทิ้งทิ้ง
อย่างนี้ปืนก็เล่นได้ดิโอ้โหเฮียเอาปืนมาเล่นแล้วกูถามหน่อยมึงจะเอาอะไรไปสู้ถึงมีปืนก็สู้ยากไอ้เฮียสี่สิบกับยี่สิบเก้า ถึงมีปืนก็สู้ยากครับจริงๆผมบอกเลยถึงมีปืนก็สู้ยาก ถ้าแบบ ถ้าแบบไล่เก็บตัวหลุดอย่างนี้ก็น่าจะมันอยู่นะเหมือนได้ดวลอะเหมือนได้ดวลตัวตัวอย่างเงี้ยแบบไฟแบบสองสองสามสามอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมันอยู่แต่ถ้าไปเล่นไฟใหญ่ยังไงก็ไม่ไหวว่ะถ้าสมมติเราไปหาไล่เก็บตัวหลุดอย่างเงี้ยผมว่าแม่ง ก็น่าจะได้อยู่นะถ้าไปหาไล่เก็บตัวหลุดอะ เปลืองเออเปลืองไม่ต้องเล่นหรอกปืนอ่ะเปลืองชิบหายเลย เปลืองจัดเลยอ่ะ เปลืองจัดอ่ะ ถือว่าได้โปรเทค แล้วมึงตายเมื่อไหร่สัตว์เฮีย